แล้ววันนี้เรามาพบกับ Honda City Minorchange
พูดได้คำเดียวว่าวิ่งน้อยคอยรักครับ มาใกล้ๆครับ เข้ามาอีกครับ เข้ามาเรื่อยๆครับ เข้าครับ เข้าเข้าเข้ามาอีกครับ ไปไปนู่นไปเลยฮะเฮ้ยรอกันยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ครับ วันนี้มากับรถ Honda City Honda เมือง
City Honda เมืองอีกแล้วเหรอ
Honda เมือง จะเป็นคันที่ก็ไม่ได้
อ่ะ
จะเป็น City อย่างเดียว
อ่ะ
นะครับ Honda City ตัวนี้ครับจะเป็นตัวโฉม
ครับผม
Minor Change จะบอกว่าโฉมปัจจุบันก็ได้เลยนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัว
ครับผม
Minor Change แล้วนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นปี
สองพันสิบเจ็ดครับผม
สองพันสิบเจ็ด นะครับ ฟังดีๆนะครับ คันนี้สวยมากๆนะ สวยมากๆเลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับล้อ ที อี สามสิบเจ็ด
สามเจ็ด
ยางเป็นแลนเซลเบิกใหม่ครับ เบิกทั้งล้อและยาง
ทั้งล้อและยาง
สีเนี้ยสำหรับผมนะ แม่งโคตรสวยเลย มันไม่ใช่เฉดบอลเงินนะเว้ย
ครับผม
มันจะเข้มกว่าบอลเงินหน่อยหนึ่งหน่อยเดียวแต่แม่งโคตรของโคตรสวย
นิดนึง
เอ็กซ์ลองคิดตามพี่นะ ไฟล้อ Spoon สีดำได้ไหม
ครับผม อ่ะได้
สีทองนะเห็นอยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
สีน้ำเงินก็ได้ Midnight Blue
อ่ะได้
สีขาวยังได้
สีขาวได้เลย
แสดงว่าสีนี้มันไปได้ทุกล้อเลยนะ
ใช่ครับ
แม่งหล่อจัดๆเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีครับ
สี่สี่
รถโดยรวมไม่ต้องคุยถึงเรื่องชน เพราะว่าถ้ารถใหม่ๆชนไม่ไม่เอาอยู่แล้ว
ไม่มีแน่นอน
ไม่เอาอยู่แล้วนะครับคันนี้แทบจะต้องพาเดินมาอ่ะพาเดินดูหน่อยแล้วกัน
ใช่ครับ มาเดินดีกว่า
มา
ไปครับ
อ่ะมาถึงด้านท้ายครับ รถคันนี้นะ ไม่มีชนแน่นอนนะครับโหไม่ต้องถามเรื่องชนรถใหม่ๆแล้วไม่
โอ้ รถมันปีสิบเจ็ดอะ
จะบอกว่า
โอ้หายากนะ
คันนี้เทียบป้ายแดงเลยวะ โคตรใหม่คันนี้โคตรใหม่นะครับ
ครับ
คันนี้มาจากอุบลราชธานี
ครับผม
นะครับพูดถึงอุบลราชธานีฝากไว้ด้วยนะครับ ผมเปิดอีกสาขาหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบนะครับใครที่อยู่โซนเทพมาซื้อที่นี่
ครับผม ครับ
ใครที่อยู่โซนโน้นไปซื้อที่นู่นได้
ที่โน่น
ได้นะครับ เราใช้ระบบเดียวกันเซลล์ของเทพก็ขายที่นู่นได้ เซลล์ของที่นู่นขายที่กรุงเทพได้
ครับ
มันขายได้หมดนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดียวกันกับโทนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เจ้าของอยู่นี่เจ้าของเดียวกันนะครับสวยนะ
เจ้าของเดียวกัน โอ้
แทบจะไม่ต้องเปิดดูเลยไอ้เหี้ยรถมันแทบป้ายแดงอยู่แล้วครับ
สวย คือ สีมันเลี่ยมอยู่แล้วด้วยอ่ะพี่ผมว่า
ใช่ นะครับ คันนี้เป็นตัว S นะครับคันนี้เป็นตัว
ตัว S ครับ
S นะครับ ผมจะบอกแบบนี้ บางคนชอบรถแฮชแบ็กใช่ไหมแฮชแบ็กคือเหมือนแจ๊สอ่ะถ้าแจ๊สเขาเรียกแฮชแบ็กนะครับ สามารถเปิดประตูขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าแบบนี้เขาเรียกซีดาน
สีดาน
ซีดานคือเปิดฝาท้ายได้อย่างเดียว ไม่เอากระจกขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ
อ่า นะครับ บางคนชอบแบบนี้ บางคนชอบแจ๊ส แต่สำหรับผมผมชอบแบบนี้ เพราะหนึ่งของข้างหลัง ถ้าสมมติเราจะเก็บรองเท้าที่อับๆกลิ่นไม่เข้ารถ
ถูกต้อง
เก็บทุเรียนได้
ถูกต้อง
นะครับ และที่สำคัญข้างหลังนั่งกว้างกว่าเยอะถ้ามันเป็นซีดานนะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า S
S ครับ
ในปี สองพันสิบเจ็ด Minor Change นะครับสวยโอ้โห
ครับผม
ไม่ต้องถามเลยข้างในอ่ะ สวยจริง
สวย
สวยเลยนะครับ อ่ะ มาดูเบาะหลัง พาดูเบาะหลังดีกว่า ดู
เป็นเบาะผ้าด้วยนะครับ
นี่วิ่งมาแล้วกี่กิโลครับเอ๊ครับ
ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่
ห้าหมื่นกิโล
ฟังไม่ผิดนะ
กุญแจกี่ดอกฮะ
สองดอกครับ
กุญแจสองดอกครบโอ้โหบอกเลยครับคันนี้นะใครได้ไปใช้คำว่าป้ายแดง
ป้ายแดง
นี่ เป็นไงโอ้โหใช้คำว่าไอ้นุ่มสวยเหลือเกินเฮ้ย
โอ้สุพรรณมาเลย
สุพรรณเลยเหนือให้เลยโอ้โหคันนี้สวยมากน้องน็อต
โอ้โห นี่มาจากอุบลนี่มาจากอุบลนะ
มาจากอุบลแต่ว่าคนขับเป็นสุพรรณ นะครับสวยมากนะครับ
ครับผม
เรื่องการการชนไม่ต้องถามไม่มีอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเพราะมันแทบจะเป็นป้ายแดงอยู่แล้วคันนี้ราคาอยู่เพียง
ไม่มีแน่นอน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
ฟังไม่ผิดนะครับถูกกว่าป้ายแดง สองแสน ต้องมี เกือบเกือบ สองแสน
เกือบเกือบ
ก็เกือบ สองแสน ครับ
ใช่ครับ
ประหยัดไป สองแสน สองแสน เอาไปทำอะไรได้บ้างเอาไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีได้
อ่า
และเอาผลกำไรมาผ่อนมัน
ผ่อน
เมื่อวันที่คุณผ่อนหมดปุ๊บต้นทุนอยู่ได้รถฟรีเอา สองแสน ไปทำกำไรเพิ่มอีก ได้รถคันใหม่อีกต้องคิดแบบนี้ครับเก็บเงินของท่านไว้ที่จะซื้อรถมือหนึ่งมาซื้อรถมือสองกับเราครับเพราะราคาคันนี้อยู่เพียง
อ๋อ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ
หาว่าคุณเครดิตดีแหละครับ
ฟรีดาวไปเลยพี่
นี่นะครับถ้าชอบรถคันนี้โทรหาพวกเราได้ตามเบอร์นี้ครับ
แบบนี้ครับ
แน่อยู่ตรงนี้เลยนะครับภาพนิ่งสวยๆแบบนี้อยู่ในเพจของเราครับติดผู้ติดตาม หนึ่งแสนหกหมื่น คนอยู่ตรงนี้ครับแน่ครับอีกช่องทางหนึ่งครับผู้ติดตามอยู่ประมาณล้านกว่านะครับติดตามนี่ <laughs> นะครับ
ไม่น่าเปิดเลย
ได้ครับมีผู้ subscribe อยู่ประมาณหมื่นกว่าครับและกำลังจะทะยานไป
ครับผม
สองหมื่น หากว่าคุณช่วยกันกดนะครับอยู่ตรงนี้ครับ
ครับผม
YouTube Channel ของเราครับอ่านะครับเข้ามากด
อ่า
subscribe พวกเราด้วยครับเรามีคลิปวิดีโอสนุกๆที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับแปลพวกเราว่าเป็นตลกที่ขายรถได้ฉะนั้นคลิปวิดีโอทุกอันมีแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มแน่นอนครับอีกช่องทางนึงครับ
ครับผม แน่นอน
TikTok ครับตรงนี้ครับที่เดิมเลยครับ แต่ถ้าอยากซื้อรถกับน้อง X นะครับเบอร์นี้ครับ
ครับผมติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า หก เก้า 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 หก แล้วติดต่อมานะครับ
อย่าช้านะครับเพราะความไวเป็นเรื่องของ
ปีศาจ
และพบกันที่ DCAR ครับ